สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมา ชม ปั๊มลมเพื่อจะเอาไปใช้กับงาน Airbrush นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่มีความสนใจจะใช้งานเกี่ยวกับ Airbrush นะครับนี่เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่เราจะต้องใช้คู่กับตัวด้ามปากกา Airbrush นะครับ ก็จะเป็น ตัวปั๊มลมนั่นเองนะครับที่เห็นอยู่ตรง หน้าเพื่อนๆนี้จะเป็น ปั๊มลมขนาดเก้าลิตรนะครับ เพิ่งสั่งมาเมื่อวานนี้นะครับ สั่งจากร้านรุ่งอาร์ตนะครับราคา สามพัน สองร้อย บาทนะครับผมสั่งแบบให้ ส่งด่วน นะครับแบบรับสินค้าในวันเดียวกัน ก็ค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมปั๊มลม สามพันสองร้อย บาทก็ อยู่ที่ราคา สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่านี่คือ หน้าตากล่องที่ได้มาจากร้านนะครับ อ่าที่มันโผล่ออกมาตรงนี้ทางร้านเขาเทสให้ผมนะครับเขาประกอบ ชุดทั้งหมดเข้าไปแล้วก็เสียบไฟเทส แล้วก็ห่อหุ้มกล่องแล้วก็นำมาส่งให้ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าของเพื่อนๆเองที่ สั่งให้ส่งทางไปรษณีย์หรือว่าส่งทางเคอรี่อะไรต่างๆก็จะไม่ได้ยื่นโผล่มาแบบนี้นะครับ ถ้า จากที่ผมถามพี่ที่คนมาส่งให้ ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาจะตีลังไม้ขึ้นมานะครับเพราะงั้นคุณก็สบายใจได้นะครับ อันนี้เขามา ขี่มอไซค์มาส่งก็ แค่ลังกระดาษก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคครับนี่คือ หน้าตากล่อง นะครับ นี่นะฮะ ปั๊มลม ขนาดเก้าลิตรนะครับถังบรรจุลมเก้าลิตร โอเคเดี๋ยวเรา มาแกะเขาออกจากกล่องมาเพื่อจะดูข้างในนะครับ นี่คือภายในกล่องนะครับ จะมาแบบนี้ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราแกะออกจากลังกล่องกระดาษ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะยกเขาออกมา โอเคครับนี่คือ ที่เรายกออกมาจากกล่องแล้วนะครับจะเป็น อยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่คือยี่ห้อนะครับ อ่า ถังบรรจุลมขนาด เก้าลิตรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ว่าอะไรคืออะไรนะครับส่วนต่างๆของเขา ตัวนี้ จะเป็นมอเตอร์นะครับ เหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมสองอันตรงเนี้ย จะเป็นเหมือนกระบอกสูบลมนะครับ เนี่ยสูบลมแล้ว มันจะมีสายเนี่ยครับ เห็นเห็นเส้นนี้ไหมครับ จะเอาลมเข้ามาไว้ในนี้ ในถังสีดำเนี่ยครับ แล้วก็ค่อยส่งลมให้เราออกมาทางนี้อีกที นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดัก ไอน้ำนะครับแบบที่ผมเคยแนะนำไปบ่อยๆ นะอันนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อย มาเทสการใช้งานกัน เอาตัวนี้ แกะพลาสติกหุ้มนี่ออกก่อนเนาะ ครับแล้ว เสียบปลั๊กแล้วก็ต่อแอร์บัดให้ดูว่า ใช้งานยังไงแล้วก็ การดูแลรักษานะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นป้ายราคานะครับแล้วก็ ตัวรุ่นปั๊มนะครับ เห็นไหมครับ ราคา สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ เนี่ยนะฮะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับอันนี้ผมไม่ได้มี ส่วนได้เสียอะไรกับทางร้านนะครับเพียงแค่มาแนะนำเผื่อว่าท่านใดที่ชมคลิปแล้วอยากจะได้เหมือนกันก็ลองซื้อหามาดูครับ ผมสั่งจากร้านรุ่งอาร์ตนะฮะพิมพ์ใน Google ได้เลยรุ่งอาร์ตนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเรานี่แหละ รุ่งก็รุ่งเรืองเนี่ยฮะรุ่งอาร์ตนะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรา เอาที่หุ้มนี่ออกนะครับ อันนี้ พี่ก็ต่อมาให้แล้วนะครับ ปกติ จะไม่จะไม่ได้เป็นแบบนี้ ผมให้เขาเทสให้ก่อนนะครับก่อนที่จะมาก็เลย ต่อตัวดักไอ้น้ำไว้แล้วมันก็จะยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ก็ ขอเอา เจ้าพลาสติกนี้ออกก่อนเนาะ ครับอันนี้คือ เอาถุงพลาสติกที่หุ้มออกเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับแล้วก็จะมี คู่มือนะครับแถมมาให้กับ น็อตอีก สองสาม ตัวครับ ถ้าตรงไหนเรางงเราก็ดูในคู่มือเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยว พาดูคร่าวๆนะครับ จะมี ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ น่าจะใช้วิธีดึงนะครับ ดึง อย่างนี้ ปิดก็กดอย่างนี้ แล้วก็มีที่วัดลมให้ จุดที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เราเห็นนี่ ตัวนี้ มันจะมาพร้อมกับตัวดักน้ำนะครับ ตัวดักไอน้ำอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราซื้อแบบ ปั๊มลมแบบสามลิตร เขาก็จะมีตัวนี้แถมมาให้นะครับ ปั๊มลมสามลิตรไอตัวสีดำๆเล็กๆที่ผมเคย แนะนำไปในคลิปก่อนหน้านะครับ ตัวเนี้ย มันจะมีติดอยู่ในตัวดักไอ้น้ำนะครับ ก็เอาไว้วัดระดับลม นะครับ วิธีใช้งานพวกนี้ก็ เวลาเราจะพ่นนะครับ เราจะปรับความแรงของลมก็ปรับจากตรงนี้ นะครับ เขาจะบอกอยู่ว่า ดึงขึ้นก่อนแล้วก็หมุนแล้วก็กดลงให้มันล็อก อันนี้เราต้องทำตอน ที่เราเปิดเครื่องทำงานแล้วนะครับ เพื่อจะดูแรงลมว่าเราเอาประมาณไหน เดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมอีกที อันนี้ พามาดูตั้งแต่แกะกล่องออกจาก เอาเครื่องออกจากกล่องนะครับ ว่าอยู่แบบไหนหน้าตาประมาณไหนนะครับ โอเคประมาณนี้ อ่ะเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อนๆที่สนใจจะได้ ซื้อหามาใช้ดูนะครับนี่ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมในคลิปที่สองนะครับ ผมจะ เทสการใช้งานแล้วก็เอาแอร์บัดมาประกอบใส่เข้าไป แล้วก็ลองพ่นให้ดูนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนนะ อันนี้ก็เป็นตัวกลางๆนะครับ ขนาดถังบรรจุอยู่ที่เก้าลิตรนะครับ ถังบรรจุลมเก้าลิตร มันก็ น่าเพียงพอครับพ่นหมวกกันน็อกพ่นจักรยานนี่อันน่าได้แล้วล่ะ เอาอยู่แล้วนะครับ ตัวแบบสามลิตรก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่า สงสารเขา เขาต้องคอยปั๊มลมบ่อยๆเนาะนะครับ ตัวมันเล็ก สามลิตรมันก็ พ่นได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าพ่นหมวกกันน็อกอะไรพวกนี้ก็แป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวเที่ยวปั๊มลม เดี๋ยวเที่ยวจะปั๊มลมนะครับ อ่า ก็ เราอัพตัวใหญ่ขึ้น จะได้เพื่อการใช้งานที่ พ่นชิ้นที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับ อ่า ยังไงก็ลองเอาไว้พิจารณาดูครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเทสให้ดูอีกทีว่าใช้งานแล้วมันเป็นยังไงนะครับ รอชมในคลิปที่สองครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ